สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน เมฆ ตลาดสีมุมเมือง อ้อเมฆตลาดสีมุมเมืองทุกท่าน ขายแตงขายมะเขือ บวบหอม แตงเล็กแตงใหญ่ถั่วสวยๆทุกท่านไม่ว่าจะฟักแฟงมะละกอ ดำเนินทุกท่านนะครับ ผมแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่ซอยสองตลาดสีมุมเมือง ร้านผักสดอ้อเมฆ ผักสด แตงสดมะเขือสดทุกท่านนะครับ ผมไม่สดไม่ขายไม่ใช่อ้อเมฆ สีมุมเมือง ท่านตัดสินใจซื้อก็ซื้อเลยนะจ๊ะ อย่ามัวแต่ชม อย่ามัวแต่เลือกมาก ของเขาสวยอยู่แล้วทุกท่าน สองคนนี้ตัดสินใจยังไม่ได้ ต้องเดินหาก่อนว่าจะเอาอย่างไร ดูผักร้านนี้สวยจริงๆ แต่ก็ราคาอาจจะสูงไปหน่อยเท่านั้นเอง ท่านที่ชอบของสดของสวยก็อย่าลืมนะครับผม ถั่วสด ถั่วสวยพี่น้อง ถั่วเนื้อนะครับผม ทุกท่านดูเอาก็แล้วกันเนาะ สวยไม่มีเหี่ยวพี่น้อง เหี่ยวแกก็ดึงออก นี่ตรงกันเป๊ะเลยพี่น้อง เหมือนเอาตลับเม็ดมาวัด โอ้โห สุดยอดจริงๆพี่น้อง ถั่วของเขาดูเอาก็แล้วกันเนาะนะครับผมมียาวมีสั้นนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะยาวหน่อยเนาะ มันก็จะอวบนิดนึง เซียนแม่ค้าส้มตำ ขายข้าวขายแกง เอาไปทำขายได้กำไรทุกท่าน ต้องอ้อเมฆสีมุมเมืองเท่านั้นทุกท่าน แวะ มาจับจ่ายใช้สอยก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยสองนะครับผม ตลาดสีมุมเมือง ทางเข้ามาจากทางข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไอ้นี่มะเขือสามสีทุกท่าน สามสี อ่า หนุ่มขายของเราก็หล่อๆอยู่นี่นะครับผม โลละสามสิบห้าก็มีนะครับผม ถุงละร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบ แล้วตามใจชอบนะครับผม มะเขือสด มะเขือสวย นะครับผม มะเขือสามสีบวบหอม ร้อยสี่สิบบาททุกท่าน นะ แวะมาเลือกมาลื้อมาซื้อกันได้เลยนะครับ ทุกท่าน ต้องเมฆ เท่านั้นนะครับผม ผักสดสวยมากทุกท่าน มาอุดหนุนกันได้เลยนะครับผม วันนี้ผมมีโอกาสทำคลิปให้กับน้องๆ ตลาด สีมุมเมืองทุกท่าน สีมุมเมืองของเรานะครับผม โอ้โห ตลาดนี้ นะครับผมนี่พนักงานนั่ง เลือกนั่งแต่งพี่น้องดึงออกพี่น้องอย่าให้มันเหลือไอ้ที่ไม่สวยอืมเอาออกให้หมดทุกท่านเนี่ยครับผมมะเขือต้องแยกมาแบบไม่มีติดเหลืองไม่มีติดเหลืองไม่มีเน่านะครับผมนี่นะฮะ นี่ก็ของเขามีอยู่ยี่สิบกว่ารายการทุกท่านนะครับผมมาเลือกเอาก็แล้วกันนั่นนะแม่ค้าคนสวยของเราก็นำป้ายมาแปะแล้วเก้าสิบบาทก็มีอ่ะแม่ค้าเลือก เอฟ ซี ดูนะ
แบงค์พันได้ไหม
อย่าลืมนะได้ ต้องแวะมาที่ตลาดสี่มุมเมืองทุกท่าน ขายทั้งคืนนะ ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงว่างั้นเถอะแต่กลางวันน่าจะหยุด กลางวันหยุดไหม
แต่มีคนอยู่นะ อยู่แต่ไม่มีของเต็มแบบนี้
อ๋อ อ่าฝากร้านหน่อยดิ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ฝากร้านอ้อมเมธเจเงาะผักสดด้วยนะคะ
อ๋อที่ตลาด
สี่มุมเมืองรังสิตจ้า
ซอยที่เท่าไหร่
ซอยสี่ล็อกสี่ทับสองนะคะตลาดสีฟ้านะ
อ๋อ เออสุดยอดเลยขายดีมากเลยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ มีให้เลือกกี่อย่าง
ฝากร้านแม่ค้าลามกจบที่เดียวมี ยี่สิบสี่ อย่างด้วยกัน
โอ้โห ขายดีจริงๆร้านนี้ร้านน้องเมฆ นั่น โอเคนะครับนี่ก็เป็นพนักงานเนี่ยทำถั่วสวยมาก สวยสวย โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ห้าสิบบาท
โอ้ถูกโลห้าสิบบาท นี่พนักงานกรอกกรอกแตง
ครับผมเบอร์สวยเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กเบอร์น้อยเบอร์กลางมีทุกเบอร์ครับผม
กรอกถุงเท่าไหร่กรอกถุงละกิโล
อะไรนะครับ
กรอกถุงละกิโลถุงละห้าโลนะ โอ้ร้านใครนะ
อ้อเมธผักสดคัดเกรดครับผม
สี่มุมเมือง
ครับผม
โอเคครับผมอืมตามนี้ เนาะ อ่านี่ตัง โอเค
เก็บร้อยสามสิบ
เดี๋ยวออกเย็นนี้ช่องเจ็ด
โอเค
โอเค รถของเราก็อยู่ที่นี่ อันนี้ก็เป็น ฟักทุกท่านฟักร้อยยี่สิบบาทมะละกอดำเนินทุกท่านนี่มะละกอดำเนิน โอ้สวยมากเลยพี่น้อง ร้านอ้อมเมฆ อ้อมเมฆตลาด สี่มุมเมืองทุกท่าน อันนี้ถุงละสิบโลบ่ ไอ้เมื่อกี้ห้าโลนี่สิบโลใช่ไหม ใส่ถุงสิบโลใช่ไหม อ๋อ โอ้ช่าง โอเค อ่าหนุ่มรอๆพี่น้อง กอกแตงทุกท่าน ส่วนมอไซค์เราก็ซื้อ ของอยู่นี่เนาะ นี่ โอเคครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย